อันนี้เป็นชุดยกกระชับตัวใหม่ของ Aviance ค่ะ คือ Hya CollagenicLift จริงๆแล้วเซตนี้นะคะ คือเขาช่วยเรื่องของผิวกระชับปรับหน้าวีผิวเด้งฉ่ำน้ำค่ะ หลักๆเลยของตัวนี้นะคะก็คือมีไฮยาค่ะ ไฮยาก็คือมาจาก hyaluronic acid คนรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าช่วยเรื่องของความชุ่มชื่น แต่ว่าไฮยาของ Aviance เขาใส่โซเดียมไฮยาลูโรเนตลงไปนะคะ ซึ่งเป็นโมเลกุลที่มีขนาดแบบเล็กมากๆนะคะ ก็คือจะทำให้ผิวเราชุ่มชื่นตลอดวัน แล้วก็ช่วยในการเก็บน้ำในผิวได้ทุกชั้นผิวเลย ก็จะช่วยพยุงคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินนะคะ ให้อยู่ภายในผิวของเราได้ดีขึ้นด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีไมโครคอลลาเจนด้วยนะคะ ที่จะช่วยไปกระตุ้นให้เซลล์เนี่ยมีการสร้างคอลลาเจนขึ้นใหม่ ก็จะทำให้ผิวกระชับขึ้นแล้วก็ลดริ้วรอยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีไมโครอิลาสตินช่วยฟื้นฟูเส้นใยอิลาสติน มีการยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ผิวหน้าไม่ยับ มีการคืนตัวไวเหมือนแบบผิวติดสปริงนะคะ คือใช้แล้วจะหน้าเด็กมากๆค่ะ เซตนี้นะคะสามารถทำเองที่บ้านได้ง่ายมาก เขาก็จะมีแปรงถ้วยช้อนมาให้ เริ่มต้นจากเคลียร์ผิวหน้าก่อนเลยนะคะ ก็คือใช้ cleansing แล้วก็ใช้โฟมตามปกติเลยนะคะ แล้วก็มาใช้เซตนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะเริ่มใช้ตัวไหนอะไรยังไงก่อนบ้างค่ะ ไปดูค่ะ
สำหรับอันแรกที่ใช้ตัวนี้นะคะ ไฮยา Face Mask Powder ก็จะเริ่มใช้ตัวนี้ก่อนเลย ตักผงไฮยามาหนึ่งช้อนพูน ใช้ผสมกับตัวนี้นะคะ คือไฮยา Gel Booster เป็นแบบเนื้อเจลค่ะ บีบสองช้อนพูน แล้วก็คนส่วนผสมให้เป็นเนื้อเดียวกัน การผสมสดของผงและเจลแบบนี้เนี่ย คือทำให้สารสำคัญยังคงคุณภาพความสดใหม่ และก็เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในชั้นผิวได้มากขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะช่วยให้ผิวกระชับนุ่มชุ่มชื้นริ้วรอยจางลง แล้วก็จะใช้แปรงนะคะ ยกหน้าตามแนวกล้ามเนื้อ ผิวก็จะกระชับมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวไฮไลท์เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแผ่นมาร์กยกหน้าวี ค่าใต้คางเขาพิเศษตรงที่ทำจากเส้นใยพิเศษ สามารถยืดได้เยอะนะคะ ซึ่งใช้ได้กับทุกรูปหน้าเลย ช่วยยกกระชับให้หน้าวี เก็บเหนียงเก็บแก้มค่ะ พอใส่เสร็จปุ๊บ ก็ตามด้วยมาร์คที่เหลือ ทาทับไปได้เลยค่ะ แล้วก็ทิ้งเขาไว้ ยี่สิบ นาทีนะคะ ล้างหน้าเสร็จแล้ว ถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวสุดท้ายละ อันนี้นะคะจะเป็น Face Lip Cream ทาหลังยกหน้า คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นครีมบำรุงให้ผิวยกแน่นกระชับฉ่ำน้ำแบบสุดๆไปเลยนะคะ คือดีงามอ่ะชอบมาก
คือสกินแคร์ของ Aviance หรืออะไรก็ตามที่เป็นของ Aviance ก็แล้วแต่นะคะ เขาให้กลิ่นหอมแบบผู้ดีผู้ดีนะคะ คือแบบหอมสะอาดแบบสดชื่น แล้วก็เนื้อสัมผัสเขาจะแบบเบาๆ แล้วก็ซึมเข้าผิวไวมากนะคะ ซึ่งทุกครั้งที่ใช้ตัวนี้จะบอกว่าฟินแล้วก็มีความสุขมาก